ตาลีนะคะ คือ Miss Alice Schiantorini หรือนางสาวยาดาวิชิตไพบูลย์นักเรียนห้องม ห้าทับสี่ นักเรียนแลกเปลี่ยนจากโครงการ เอ เอฟ เอส จากประเทศอิตาลีค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ คือขบวนธงชาติและธงคณะสีที่จัดเป็นลำดับริ้วค่ะ
ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับความยิ่งใหญ่ตระการตา สร้างสรรค์ด้วยความทุ่มเทและสามัคคี จากคณะสีทั้ง หก คณะของโรงเรียนราชโบริกานุเคราะห์ เชิญรับชมได้เลยครับ
และต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับขบวนคณะสีโกเมน ซึ่งมาในธีมอินเดียแดงค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาพรวงนาคนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าห้องเจ็ด
และดิฉันนางสาวธนพร นางคณิสรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าห้องเจ็ด
วันนี้พวกเราชาวโกเมน ซึ่งมาในทีมอารยธรรมชนเผ่าอินเดียแดง จะมานำเสนอขบวนในรูปแบบของพวกเรา ก่อนอื่นต้องขอกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของชนเผ่าอินเดียแดง บรรพบุรุษของชนพื้นที่อเมริกันสมัยใหม่ มาถึงทวีปอเมริกาตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อน ที่ชาวยุโรปค้นพบ มีการสันนิษฐานว่าอาจจะอพยพมาจากทวีปเอเชียผ่าน